วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี โดยแผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธา ขอเสนอสุดยอดนวัตกรรม กระเบื้องผนังจากขยะโฟมรีไซเคิล ขยะจากโฟมมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี เพราะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน โฟมเป็นวัสดุที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอุตสาหกรรมการผลิต และในครัวเรือน โดยใช้ในรูปแบบบรรจุภัณฑ์ และอุปกรณ์ใช้สอยต่างๆ ซึ่งเมื่อใช้เสร็จแล้ว จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวแล้วนำไปทิ้ง จะก่อให้เกิดขยะมูลฝอยจำนวนมาก ขยะที่ไม่มีการคัดแยก จะทำให้การกำจัดขยะนั้นทำได้ลำบากยิ่งขึ้น ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ จึงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำให้ต้องใช้งบประมาณในการกำจัดขยะสูง และเป็นการสิ้นเปลือง จังหวัดอุดรธานีมีขยะ หนึ่งพันหกร้อย ตันต่อวัน ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี มีปริมาณขยะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตันต่อวัน ขยะจากโฟมปริมาณ สองร้อย กิโลกรัมต่อวัน โฟมผลิตมาจากพอลิเมอร์ชนิดพอลิสไทรีน ถ้ากำจัดไม่ถูกวิธี เช่น นำไปเผาจะทำให้เกิดก๊าซไทรีน ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ และทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษในสิ่งแวดล้อม กลุ่มผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการนำขยะโฟมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กระเบื้องผนัง โดยพัฒนาให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับกระเบื้องตามท้องตลาด และสามารถใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมก่อสร้าง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนากระเบื้องผนังจากขยะโฟมรีไซเคิลสำหรับอาคารพักอาศัย สอง เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติทางกายภาพ และคุณสมบัติเชิงกลของกระเบื้องโฟมและกระเบื้องทั่วไป คุณลักษณะเฉพาะและขอบเขตการใช้งานของผลงาน หนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์กระเบื้องผนังที่ได้จากขยะโฟมรีไซเคิล มีขนาดกว้าง แปด นิ้ว ยาว สิบสอง นิ้ว หนา เจ็ด มิลลิเมตร สอง แผ่นกระเบื้องเป็นโฟมทั้งหมดไม่มีส่วนผสมอื่น สาม พัฒนาคุณภาพให้ใกล้เคียงกับกระเบื้องผนังตามท้องตลาด และสามารถใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมก่อสร้าง สี่ ใช้กรุผนังไม่ต้องรับน้ำหนักกระทำมากนัก สำหรับอาคารพักอาศัยทั่วไป จุดเด่น หรือกลไกทำงานที่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากผู้อื่น หนึ่ง มีน้ำหนักเบากว่ากระเบื้องผนังทั่วไปตามท้องตลาด สอง มีความยืดหยุ่นดีกว่ากระเบื้องทั่วไปตามท้องตลาด สาม สามารถรับแรงดัดได้มากกว่ากระเบื้องตามท้องตลาด สี่ เป็นส่วนช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมและลดปัญหามลภาวะขยะเป็นพิษ สรุปผลการทดสอบ ผลการทดสอบค่าความต้านทานแรงดัดตามขวางเฉลี่ยของกระเบื้องทั่วไป มีค่าเท่ากับ หกจุดสองหนึ่ง เมกะปาสคาล ผลการทดสอบความต้านทานแรงดัดตามขวางเฉลี่ยของกระเบื้องโฟม มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมกะปาสคาล ซึ่งมีค่ามากกว่ากระเบื้องทั่วไป และผลการทดสอบการยึดเกาะกับปูนกาว กระเบื้องกรุผนังจากโฟมรีไซเคิล สามารถกรุผนังได้จริงในงานก่อสร้าง จากการศึกษากระเบื้องผนังจากขยะโฟมรีไซเคิล ทำให้ได้รับรางวัลระดับ ห้า ดาว การบ่มเพาะเพื่อเพิ่มศักยภาพพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสายอาชีวศึกษา Smart Invention and Innovation ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาดังกล่าว เป็นประโยชน์ต่อการนำวัสดุเหลือทิ้งกลับมาใช้ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ลดปัญหามลภาวะขยะเป็นพิษ เป็นส่วนช่วยในการลดขยะในชุมชน มีส่วนช่วยเหลือชุมชน สังคม ในการคัดแยกขยะ เป็นแนวทางในการพัฒนาเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างได้จริง สามารถพัฒนาสู่อุตสาหกรรม และเชิงพาณิชย์ต่อไป